แบตเตอรี่บวม ควรเปลี่ยนไหม แต่ว่ายังชาร์จ และใช้งานได้ดีอยู่ แล้วก็ ไม่หมดเร็ว แต่มันบวม ก็จะตอบว่า ควรเปลี่ยน เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่มันบวมมาก บวมขึ้นเยอะๆ มันจะทำให้ฝาหลังโทรศัพท์ดันขึ้นมา และทำให้ฝาหลังหลุด หรือไม่ก็ดันจนหน้าจอเรา จะมีปัญหาได้ เพราะมันบวม เวลามันบวมมันก็จะออกทั้งสองข้าง ก็คือทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลย ถ้าถึงจะใช้งานได้ดีอยู่ก็ควรเปลี่ยน อีกกรณีหนึ่ง ไม่บวม แต่ว่าหมดเร็ว อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้า เพราะถ้าลูกค้าบางคนเขาไม่ซีเรียสว่าต้องชาร์จบ่อย ก็ยังใช้ได้อยู่ เพียงแต่มันจะหมดเร็ว ตามสภาพตามอายุ ของการใช้งาน ถ้าใครที่อยากจะใช้ชาร์จครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้นานๆ ก็ต้องเปลี่ยน แต่ทีนี้ การเปลี่ยนแบตเอง บางคนสั่งแบตไปแล้วไปเปลี่ยน ชาร์จไม่เข้า สาเหตุหนึ่ง ของการชาร์จไม่เข้า ก็คือ ต้องดูว่า เราใส่ เวลาเราใส่แบต ขั้วแบตเรา ขั้วแบตเรา มันตรงกับร่องซ็อกเก็ตในตรงเครื่องไหม บางคนก็คือ ใช้ กดลงไปโดยที่ไม่รู้ว่าตำแหน่งมันตรงหรือไม่ตรงจริงก็กดลงไป บางทีถ้ามันไม่ตรง มันเหลื่อมไปนิดเดียวเพราะขั้วมันจะเล็กมากนะ มันก็จะทำให้ชาร์จไม่เข้า หรือมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่า error แล้วก็ เดี๋ยวนะ จะให้ดู ก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ อันนี้คือรูปที่ลูกค้าส่งมา ลูกค้าสงสัยว่า เอ๊ะ เปลี่ยนแบตไปแล้วทำไมมันชาร์จไม่เข้าหรือชาร์จ error หรือการแจ้งเตือนอย่างอื่นที่แจ้งว่าชาร์จไม่เข้านะ ก็เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเวลาใส่ขั้วลงไปกับตรงตัวเครื่อง บางทีเรากดไม่ตรง หรือว่ามันเหลื่อมไป มันก็จะทำให้ชาร์จ error หรือชาร์จไม่เข้า หรืออีกกรณีหนึ่ง การใส่แบตเข้าไปเนี่ย ต้องระวังอย่ากดแรง อย่ากดขั้วลงไปแรง ถ้าเราไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจว่ามันตรง เพราะว่าการที่เรากดลงไปปุ๊บ มันจะทำให้ตรงนี้แตก พอแตกแล้วลายมันขาดไปอันนึงหรือนิดเดียวอ่ะซึ่งบางทีเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันก็จะทำให้ ชาร์จไม่ได้ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ ก็เปลี่ยนแบตแล้วทำไมชาร์จไม่ได้แบตเสียหรือเปล่า แบตไม่ได้เสีย แต่เราต้องมาดูว่าการที่เราเปลี่ยนตอนที่เราเปลี่ยน เราชำนาญไหมเราดูดีหรือยังว่ามันตรงช่องไหมหรือว่าเรากดแรงไปทำให้เสียงมันดัง เป๊กเลือดแตกอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังเพราะมันเล็กนิดเดียว นะ แล้วก็ ถ้าเกิด การเปลี่ยนแบตเตอรี่อ่ะ ของที่ทำด้วยตัวเองอ่ะ ก็ต้อง ระมัดระวังหลายๆอย่าง อย่าใส่ ขั้วแบต แล้ว ถ้าเปิดเครื่องหรือใช้งานอย่างอื่นควรจะใส่ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเปิดเครื่องมาเพื่อลอง สาเหตุอีกอันหนึ่ง ก่อนที่ลูกค้าจะเปลี่ยนแบตบางท่าน เครื่องเปิดไม่ติดอยู่แล้ว หรือเครื่องทิ้งไว้นานไม่ได้ใช้งาน อันนี้บางทีมันไม่ใช่เป็นสาเหตุ ที่แบต มันอาจจะเป็นสาเหตุที่ตัวเครื่องของท่านก็ได้ เพราะว่าการที่เครื่องเปิดไม่ติดชาร์จแบตไม่ขึ้นเลย ก็คิดเองว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแบตหรือน่าจะต้องเปลี่ยนแบตแต่พอสั่งแบตไปแล้วเปลี่ยนแล้ว มันก็ยังชาร์จไม่ได้ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็คือมันไม่ใช่เป็นที่แบต มันเป็นที่เครื่องที่เราเปิดไม่ติดอยู่แล้ว หรือไม่ได้ใช้งานมานานมันอาจจะเสียตรงจุดอื่นก็ได้แต่บางเครื่องก็เป็นที่แบตจริง ซึ่งถ้ากรณีอย่างเงี้ยให้แนะนำว่าเอาเครื่องไปเช็คกับที่ร้านก่อนสั่งแบตไปเปลี่ยน เพราะไม่อย่างนั้น การที่เราสั่งแบตไปแล้วเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้มันก็ จะเคลมไม่ได้เพราะว่าแบตมัน ไม่ได้เสียอะไรเพราะของที่ร้านเวลาทำส่ง จะมีการ test ก่อนทุกครั้ง จะมีการเช็คก่อนทุกครั้งก่อนจะส่งให้ลูกค้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตาม สวัสดีครับ